โอเค เราก็จะมาพากทีมขี้ฟันนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงครับสมาชิก 5 คนนี้ ก็จะเป็นทีม No Score แหละนะ4คนแล้วก็มีคุณบอยมิโนรุมาร่วมด้วยนะครับ ก็จะเป็นน้องบอสสกามโตนะฮะคิลเลอร์ คุณมาสเตอร์เกมเมอร์บอยซิกมิโนรุแล้วก็ ใครสุดท้ายนะจำไม่ได้คนนี้ <laughs> นักลาซะเองนะฮะ แต่ผมว่าน่าจะยังอยู่นะครับ ถ้ามันยังอยู่เนี่ยก็คงต้อง ห้ามใช้อยู่แล้วครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะอะไรที่เป็นบั๊กนี่ ใช้แข่งไม่ได้อยู่แล้ว แต่คราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าแขวนคนแรกแล้วเลือด มันยังลดอยู่ผมอาจจะต้องปรับใหม่นะครับ ผมเขียนไว้แล้วในแบบฟอร์มการสมัครแข่งขันว่าก็รอ patch นะ ถึงแม้ว่าจะมีเปลี่ยนระหว่างแข่งเผลอๆนี่ก็เหมือนคราวก่อนที่ซีซั่นหนึ่งที่ผมทำก็เปลี่ยนก็ตอนนั้นเหมือนกัน เพื่อความเหมาะสมในการแข่งขันนะฮะ เพราะงั้นทีมแข่งก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าบั๊ก perk ตอนจบเกมเนี่ยมันโดนแก้ไปแล้ว เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งใช่ไหมใส่ perk แต่กลายเป็นว่าจบเกมเอ้าไม่มีใส่ไม่มี perk อะไรให้เราได้เห็นใช่ไหมฮะ คราวนี้เขาจะปรับแล้ว งั้นจบเกมมาเราน่าจะเห็น perk ทุกคนแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวรอทีม พร้อมนะฮะ เอายังเล่นอยู่แล้วพี่ <laughs> เอาจริงเหรอ อันนี้แสดงว่าน่าจะใส่ perk แข่งด้วยนะครับ น่าสนใจฮะ อย่าลืมว่า Sprint Burst ของ Mech เนี่ยโดน nerf แล้วนะใน patch นี้ครับ ก็อาจจะลำบากนิดหน่อย ผมว่า nerf หนักด้วย คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ Sprint Burst เราก็ยังวิ่งหนี killer ต่อได้ถูกไหม คราวนี้เนี่ย cooldown มันจะนานขึ้นแล้วนะฮะ ทีมนี้มีชื่อทีมไหม ทีมขี้ฟันเกมมิ่ง <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่า เดิมๆเป็นชื่อ No Score ไง ก็เดี๋ยวลองดูฮะ สมัครเป็นชื่ออะไรมา เดี๋ยวเลฟินจะประกาศให้แล้วกันนะ กติกา4คนอยู่แล้วครับ Survivor 4คนอยู่แล้วครับ4คนกับ killer 1คนแบบจัดเต็มแล้วฮะ นี่ฮะจบปุ๊บนี่เราสามารถดู perk ได้ด้วยนะฮะโอเคครับเอาแต่นักลัสไม่ได้ใส่เหรอหรือไง อ่ะ โอ้ด่านใหม่ด้วยนะครับ ไม่ได้แบนอะไรทั้งนั้นครับตอนนี้เรื่องของด่านแต่ว่าถ้าทั้ง2ทีมเนี่ยตกลงปรงใจว่าใช้ offering สุ่มด่านก็โอเคครับไม่ขัดอะไรแน่นอน นะกรณีแบบว่าอยากจะได้ด่าน โรงนาเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ใช้ offering เพิ่มไปนะครับ เราจะได้เห็น killer แล้วฮะสกาโมโต้ครับผม วางกันไป อ๋อใส่นะเมื่อกี้ นักล่าใส่นะฮะนี่ฮะใส่ perk ครับแต่ว่าเราไม่เห็นตอนหน้าจอสุดท้ายฮะ เอาอีกแล้วเหรอนี่ เอาละเสียงหัวใจมีดงมีดังขึ้นมานะฮะ killer เองก็ยังวาง trap อยู่ครับตอนนี้ ยังไงได้เสียงโทเทมหรือเปล่าครับเมื่อกี้จากนั่นไงเจอแล้วฮะ จังหวะนี้ มีดูหน้าต่างนิดนึงครับ killer หาใครดี เดินอ้อมซ้ายอ้อมขวามาเดไว้เหมือนจะหายตัวไปแล้วนะฮะ เรามาดูเดไว้ตรงนี้ครับนี่ฮะหลบมุมอยู่แถวนี้ครับมีพัง trap กันไปอีกหนึ่งคนใช้ตัว ลอรี่เป็นตัวดู trap เลยฮะ อ๋อจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ killer อยู่นี่ฮะ เอาไงฮะ ด้านหลังก็มีแก้กันไปครับแก้กันสนุกสนานเลยฮะเล่น Trapper เจอทีมจะเหนื่อยอย่างนี้แหละ ก็มีคนส่องให้ครับ แล้วตาดำก็ถือว่าเป็น perk ที่ดีมากๆ perk หนึ่งเลยฮะเพราะรู้ว่า killer อยู่ไหน แล้วก็รู้ด้วยว่ากำลังวางอยู่ด้วยนะฮะ นี่คือนักมองนักลาส ไหนยังไงฮะ วางกันไปอีกเม็ดหนึ่ง แล้วมาฝั่งนี้นี่ฮะเวลาที่เม็กวิ่งอยู่ดู cooldown ดิ นานมากนะครับเนี่ยพอเวลาเดินเฉยๆปุ๊บเป็นไง เริ่มไวขึ้น นี่คือโดน nerf แล้วฮะ Sprint Burst ครับ เอาละฮะช็อตนี้มีหลบแผ่นไม้แล้วไง killer ยังไม่เห็นนะครับผม ทางนี้ซ่อมกันไปครับบอยซิกกับมิโนรุนะฮะ ยังไงฮะสกามาโตะ จะได้เขินหรือเปล่าเมื่อกี้พี่ๆก็บอกว่าเดี๋ยวน้องเขินนะฮะ เอาละฮะยังไม่ได้ตีใครทั้งนั้นครับผมตอนนี้เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง นี่ยังส่องอยู่นะครับ ยังงง Whisper ตัวเองนะฮะเอาละฮะ ตามันขึ้นต้องหันเปลี่ยนมุมนิดหนึ่งครับนักลาสกลับมาดูมุมมองสกามาโตะสักหน่อยครับเดินขึ้นไปบนบ้านหน่อยอ่ะ Whisper ไม่มีแล้วตอนนี้ ยังไงฮะออกหน้าต่างลงข้างล่างนิดหนึ่ง วางสักหน่อยโอ้ตำแหน่งน่าสนใจครับแต่ว่านักลาสน่าจะเห็นอยู่นั่นแหละฮะนักลาสเห็นอยู่ครับว่าวาง trap แล้วนะฮะเมื่อกี้นี้ น่าจะเก็บไว้เครื่องแล้วครับ มาสเตอร์เกมเมอร์นี่พังโทเทมไปแล้วนะแบบนี้นะฮะ400 แต้มเลยครับ ยังไงฮะขึ้นอีกแล้วฮะ Whisper ขึ้นอีกแล้ว ตรงนี้ซ่อมกันไปมีพังเหมือนเดิมแล้วเจอแล้วฮะแบบนี้ยังไงยังไงนั่นไงหน้าหลังมาปาบเข้าให้ครับนักลาสครับเอาละฮะไม่มีวิ่งนะฮะเอาไงครับหลบซ้ายหลบขวาก่อนมีบ้านอยู่ข้างหน้าไม้อีกหนึ่งไม้เอาไงเอาไงเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวากันมาช็อตนี้ยังไงต่อครับซึมาโตตามข้างหลังไปฮะนักลาสเดินหลบมายังไม่ได้ใช้ไม้นะครับเราจะโดนหรือเปล่าครับตอนนี้ฮะโดนเรียบร้อยครับ หวงไม้ไปหน่อยน้องฟาเต็มหลังกันไปทุบแป๊บหนึ่งเอาละ รอนี่ก็จะรู้ว่าตัวนี้มันมีปักอยู่นั่นเองครับ ยังไงฮะ อันแน่วางครับวางครับแต่นักล่าเหมือนจะยังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ใช้นะ เอาละฮุกอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชม วางอีกหนึ่งครั้งวางอีกหนึ่งครั้งยังไงยังไงแต่ข้อดีตอนนี้เนี่ยถ้าวางครบรอบไปแล้ว อ้าวคราวนี้กดใช้ได้แล้วครับได้คะแนนเพิ่มมาจากการปักหลังนะฮะนักลาสกลับมาดูสองคนนี้ก็ซ่อมเก็บไปเครื่องแล้วเอาซ่อมเสร็จเลยนะเมื่อกี้เหลือ3เครื่องแล้วฮะ แล้วอ้าวโดนแทบเฉยแล้วครับมิโนรุอ้าวช่วยแกสักหน่อยครับโอ้โห มิโนรุครับโดนแทบยังไงครับตอนนี้ยังไล่นักลาสอยู่ครับไม่มี ปักมีดแล้วนะฮะ killer อ้อมซ้ายอ้อมขวากันไปตรงนี้หลบยากนิดนึงครับผมยังไล่อยู่นะฮะวางไม้กันไปฮะพังไวเลยครับไปแล้วฮะตอนนี้นี่มาช่วยยืนก่อนนะครับ เอาไงฮะมาดูมองเต็มหลังครับผมเรียบร้อย จัดการไปข้ามหน้าต่างมายกเลยละกันโอ้โหมี basement ทางนั้นด้วยนะครับคราวนี้นี่ลากได้สบายใจเลยไม่ต้องกังวลแล้วฮะโอ้แต่เอา hook นี้เลยครับไม่รอช้านะครับมาสเตอร์เกมเมอร์ยังไง รอใกล้ๆตรงนี้มีเปลี่ยนของด้วยนะฮะโอ้โห เอาเดี๋ยว ของที่ได้จากการเปิดกล่องฝั่งไหนครับเดินวนกันอยู่ครับฟันลมมาเหมือนจะเห็นมาสเตอร์เกมเมอร์แล้วนะ แต่ว่ายังเนียนอยู่ที่รถกระบะครับผมเอายังไงฮะ นี่ฮะ สนใจกับการเฝ้าตัวของนักลาสมากกว่าแล้วก็เดินดูเห็นแล้วเนี่ยเห็นอยู่ฮะ เห็นอยู่เห็นอยู่ ยังไงยังไงยังไงเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวาเหมือนเดิมตอนนี้ต้องวางไม้แล้วมั้งยังครับยังไม่วางแล้วฮะวางรอบนี้มาไงผมสลับขวามารอบน่าจะโดนสักทีละจังหวะนี้ฮะโดนสักทีครับผมแหมกาจะ12นะฮะด้านหลังมีช่วยเบยมีมองครับฟันแล้วมองก่อนตรงนี้เห็น2คนครับฮิวต่อหน้าอย่างนี้เลยแหละฮะโอ้โดนไปอีก1คนครับบอยซิกเอาไงครับแวะมาดูทางนี้หน่อยฮะนักลาสบอกยังไม่มีใครช่วยนะฮะมีมิโนรุช่วยครับรอแก้แต่ว่าโดนไปก่อนหนึ่งทีต้องหันหลังมาครับเดินไปหน้าโดนแถบแน่นอนเอาละงานเข้าจังหวะนี้ยังไง ยังไงครับยังเดินหนีได้อยู่นะครับ ตรงนี้ฮิวมาสเตอร์เกมเมอร์สักหน่อยต้องฮิวคืนนิดนึงนักลาสน่าจะงานเข้าน่าช่วยลำบากทีเดียวครับ ทางฝั่งบอยมิโนโรนี่ฮิวตัวเองได้อยู่แล้วนะฮะคลอเดต โอเคฮะเอาละทันหรือเปล่าครับ อย่าลืมต้องบวกเวลาในการแก้ trap ด้วยนะฮะนี่เห็นรอยแล้วครับ killer เอาแล้วยังไงครับ เดินอ้อมหลังไม้ครั้งหนึ่ง เช็คนักลาสกะจะได้ชัวร์ๆหนึ่งคนแต่นี่น่าจะเป็นรอยคุณบอยนะฮะรอยอ้าวนี่ไงเจอแล้วครับผมมาหันมาเจอพอดีกะจะหลบเนียนๆนะครับน่าช่วยไม่ทันแล้วก็เรียบร้อยครับตายไปครับข้ามหน้าต่างมาก่อนนะตอนนี้เก็บ trap แป๊บนะฮะเดี๋ยว trap พังเอา เหมือนเสียงไล่ล่าหรืออะไรอย่างนี้นี่เราจะไม่ได้ยินเลยนะครับ เดี๋ยวนะผมปรับอะไรได้ไหมไม่ได้นะฮะเสียงไล่ล่าไม่ได้ยินนะคุณ ความ เขาเรียกว่าอะไรความตื่นเต้นมันจะ ลดน้อยลงไปแฮะเนาะ เสียงหัวใจได้ยินครับแต่เสียงดนตรีที่โดนไล่ล่าไม่ได้ยิน เสร็จอีกเครื่องหนึ่งครับ เหลือ2เครื่องแล้วนะฮะ killer วาง trap สักหน่อยครับผม ตรงนี้ยังไงครับหาบ้านมีเครื่องนิดหนึ่ง เจอไหมอยู่บนหน้าต่างหรือเปล่า ยังหาอยู่นะฮะ บ้านมีไฟน่าจะมีฮะน่าจะบนหน้าต่างนั้น อันนั้นก็ไม่ได้เช็คนะ หาเครื่องอยู่ฮะด่านนี้หายากนิดนึง เอา killer เองก็มีหลงนิดหน่อยอันไหนมีระวัง trap นะฮะนี่ฮะระวัง trap ครับผม ในหญ้าฮะ มิโนรุโดนไปแล้วครับรอบหนึ่งครับ ยังไงครับช็อตนี้ มุดกันไป killer ยังวางอยู่เหมือนเดิมครับเจอเครื่องตรงนี้แล้วนะฮะ โอ้ น่าสนใจครับ trap บริเวณนี้ อ๋อพอดีเลยเดี๋ยวเราจะได้ถามนักลาสว่าเนี่ยตอนที่เขาตายคนแรกไปเนี่ยตัว perk ตาดำยังเห็นหรือเปล่าแล้วโดน trap ครับผมมิโนรุคนเดิมครับโอ้โหครั้งที่2แล้วฮะยังไงฮะจังหวะนี้นอนครับเอาแล้วฮะเจอ trap นอนก็มาครับโยกสบายๆนี่ไม่ต้องกลัวปักแต่อย่างใดครับผมพาไปไหนดีครับเอาไงจังหวะนี้ โอ้โห เอาละด้านหน้าเลยฮะด้านหน้าเลย ฮุกข้างหน้าเลยครับใกล้ๆเครื่องด้วยเครื่องที่เก็บไว้นะเนี่ย เอาละครับรอวาง trap ครับมาเซอร์เกมเมอร์วิ่งมาแล้วครับตอนนี้แล้วไงแล้วไงช่วยไปช่วยไปแล้วช่วยได้ยังไงโดน trap เอ่ยไม่โดนนะครับเราวิ่งก่อนนะจังหวะนี้ครับตามไล่ไม่โดนรู้ก่อนวางไม้กันไปครับเดินเข้าบ้านนิดนึงครับผมทันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ยังไงครับ killer ก็ยังไล่อยู่นะฮะนี่ฮะสกามาโต้ไล่อยู่ฟันไม่โดนนะครับผมไล่คิวต่อหน้าต้องข้ามหน้าต่างไปเอาละฮะไล่กันต่อครับจังหวะนี้ไล่บ้านกันเมามาแน่นอนมิโนรุครับรอดหรือเปล่าน่าจะกระโดดอีกครั้งหนึ่งครับรอบนี้ปัดปั๊บ ไม่โดนนะฮะยังไงครับข้ามกันดีเอายาวๆครับจังหวะแบบนี้ครับยาวๆครับยาวๆครับวางแล้วครับไม่ยอมแล้วฮะวางแถบดีกว่าครับไม่รู้ยังไงครับต้องอีกทางแล้วครับปลีกมาขึ้นชั้น2ก่อนตอนนี้มี ตรงนี้อยู่ฮะเอาละฮะจะเล่นทางนี้หรือเปล่าครับ killer น่าจะหาไม่เจอครับไม่ได้ยินเสียงอยู่ฮะไม่รู้อยู่ไหนอ่ะขึ้นชั้นบนก่อนแล้วครับรู้แล้วคราวนี้เอาละฮะ ข้ามหน้าต่างมาอีกครั้งหนึ่งครับผมมากลับมาดูมิโนรัวลงชั้นล่างแล้วครับแสงแดงๆยังมาข้างหลังนะฮะกาจะเล่นหน้าต่างอีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหและน่าจะได้อยู่ครับจังหวะนี้ killer ฟันไม่ทันนะฮะเอาไงครับข้ามมาอีกรอบนี่ก็ลงใหม่ครับผม ยังฮิวด้วยนะฮะจังหวะนี้ครับเนี่ยเห็นอยู่ครับ killer ลงมาแล้วครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับมารอซื้อได้ดิบดีครับเอาไงฮะช็อตนี้เปลี่ยนทางก็มาครับเปลี่ยนทางครับเปลี่ยนทางตรงนั้นระวังโดน trap เดินออกมาจังหวะนี้ก่อนครับเปลี่ยนทิศทางนิดนึงเอาไงดีฮะเอาเลยตันนี่ตันนี่ตันยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ killer ยังไล่อยู่นะจังหวะนี้ นั่นเห็นอยู่ฮะเห็นหลังข้างเห็นหลังเห็นหลังอยู่ตามมามีไม้ข้างหน้าแน่นอนอย่างซ้ายขวาซ้ายต้องฟันสักอันนะมีวางไม้ก่อนไม่รู้ยังไงดีครับวิ่งไปอีกทางครับผมใช้ไม้ตรงนี้จุกลำบากนะฮะเอาวิ่งมายังเนียนอยู่ครับ กินไม่ง่ายนะฮะตอนนี้ฮะนี่มีไม้หนึ่งครับแต่ว่าวิ่งไปแล้วนะฮะโอ้แล้วข้ามหน้าต่างแบบนี้เอาเฮ้ยยังไงยังไงทันปะเนี่ยยังไงจังหวะนี้ครับโดนไล่อยู่ครับประตูเปิดพอดีเลยน่าจะกระโดดไม่ทันแน่นอนโดนครับผมเรียบร้อยฮะ เซสกามาโต้ไปครับตรงนี้เปิดประตูแป๊บหนึ่งครับ ยกมิโนรุแล้วฮะเปิด2ประตูแล้วฮะตอนนี้ เอาละครับน้องบอสครับลากมาฮุกใกล้ๆฮะเรียบร้อยแน่นอนจะเก็บได้คนหนึ่งไหมน่าสนใจดีเดียวครับวางแถบป่ะฮะเอาไม่มีแถบครับโอ้โหงานเข้าวะเนี่ย ยังไงฮะเอาแล้วนี่ดิ้นด้วยนะฮะโอ้โหเอาเลยเฮ้ย จะรอด2หรือเปล่าครับจังหวะนี้ มาสเตอร์เกมเมอร์กำลังเดินไปครับ killer แวะไปพังไม้นิดนึงนะฮะ ยังอยู่บริเวณนี้ครับผมยังอยู่บริเวณนี้ครับ นี่อยู่นี่ใกล้ๆเหมือนกันนะฮะส่วนพี่บอยยังไงครับไปแก้ trap ก่อนนะฮะเอาแต้มแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหไงน่าจะปล่อยหรือเปล่าครับ นี่เฝ้าเลยนะฮะขอเก็บ2ครับ สังกามาโต้ ไม่ห่างครับโอ้โหแล้วแถบแถวนี้นี่เพียบเลยฮะ เยอะมาก ตัดสินใจยังไงครับตัดสินใจจะไปเหรอฮะ โอ้ไปเจอ trap นะครับนี่ฮะยังเก็บแต้มกับ trap อยู่ครับผมเรียบร้อยมิโนรุครับโดนอีกหนึ่งท่าน เอาละวิ่งแล้วฮะวิ่งแล้วฮะ วิ่งครับตรงนี้ทันหรือเปล่าครับเดินไล่เหมือนกันฮะสกามาโตะ เห็นรอยฮะเห็นรอยแล้วเห็นรอยแล้วครับแต่น่าจะไม่ทันประตูข้างหน้านะฮะนี่ฮะ ไม่ทันแน่นอน นะมีชี้ว่า killer ไปแล้วครับ นี่ไล่พี่บอยอยู่นะฮะ แต่ภาค ทีมนี้นี่มีบอยกับพี่บอยใช่ไหมฟันไม่โดนด้วยอ๋อ เหลือมาสุดท้ายครับผมออกอีกประตูหนึ่งประตูก็มาอีกประตูหนึ่งนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ขอบคุณทีม นี้ด้วย5ท่านนะฮะไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อ เป็น อะไรหรือเปล่านะก็รอติดตามแล้วกันเพราะตอนนี้ทีมนี้ยังไม่ได้ลงการแข่งขันนะครับ